สวัสดีจ้า พี่น้องมาปิ้งไก่นำกันเด้อจ้านี่ ปิ้งอกไก่จ้าพี่น้องนี่ เห็นไหมในจานนะ ปิ้งอกไก่จิ้มกับน้ำพริกน้ำปลาจ้า กินแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ข่อย กินแบบที่ว่ามันบ่มีไขมันนะพี่น้องเนี่ย ปิ้ง ย่างอกไก่ใส่เตาจ้ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ๋ย นี่เห็นบ่ แซ่บพี่น้อง อย่าฟ้าวเลื่อนหนีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้า ข่อยเป็นกำลังใจให้เจ้า เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งคลิปเจ้าจ้ะ เดี๋ยวข่อยติดตามไปเบิ่งคลิปเจ้า แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ อย่างหมู่เจ้าบอกข่อยนั่นแหละ ข่อยก็เฮ็ดตามทุกอย่างพี่น้อง เฮ็ดตามจนซีซั่นหมดอายุ <laughs> งึดหลายพี่น้อง กดหลาย กดผู้นั้นก็ โอ้ เว้าดี ผู้นี้ก็เฮ็ดดี ผู้นั้นก็เฮ็ดคลิปดี ผู้นี้ก็เฮ็ดคลิปดี ข่อยก็เลยเหลือโตน ข่อยก็เลยสิ อันนู้นก็เอา อันนี้ก็เอาเลย เจ้าของซีซั่นหมดอายุ <laughs> ต้องตั้งต้นใหม่ เอาใหม่ลุยต่ออีกพี่น้อง สู้ๆ สู้ไปนำกันจ้า เจ้าสู้ ข่อยสู้จ้า ผู้ใหญ่มากเป็นผู้ตัดสิน <laughs> เฮาเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เฮาเป็นผู้เฮ็ด เฮาเป็นผู้สร้าง ผู้ใหญ่มากเป็นผู้ตัดสิน ผู้ใหญ่มากเป็นผู้จ่าย แม่นบ่พี่น้อง ส่ำนี้เด้อ